วันนี้รายการบิวเต็มปอดจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมหนึ่งในบริษัทที่กำลังจะเข้าเทรดในตลาดหุ้น นั่นก็คือบริษัทเพชรศรีวิชัยเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชน หรือว่า PCE ค่ะ ซึ่ง PCE นะคะเขาถือว่าเป็นผู้นำธุรกิจน้ำมันปาล์มพร้อมระบบ supply chain แบบครบวงจร เพราะว่าเขานั้นประกอบธุรกิจจากต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ โดยมีธุรกิจโรงสกัด โรงกลั่น รวมไปถึงธุรกิจที่ซื้อมาและจำหน่ายน้ำมันปาล์มและผลผลิตพลอยได้ และตอนนี้นะคะบิวก็จะพาทุกคนไปดูหนึ่งในธุรกิจของ PCE นั่นคือการผลิตน้ำมันพืชสำหรับการบริโภค ภายใต้ตราสินค้ารินทิพย์ โดยมีถังเก็บน้ำมันปาล์มและน้ำมัน B100 ทั้งหมด 80 แท้ง และสามารถจัดเก็บได้ปริมาณ 100,000 ตันกันเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องบรรจุน้ำมันพืชแบบถุงของ PCE นะคะ หรือว่าน้ำมันพืชยี่ห้อรินทิพย์นะคะ โดยที่นี่นะคะจะสามารถบรรจุได้ 5,400 ถุงต่อชั่วโมง หรือว่าจำนวน 450 ลังต่อชั่วโมงค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะจะเน้นบรรจุเป็นแบบถุง แต่ว่าแบบเป็นขวดเขาก็ขายค่ะ แต่ว่าแบบขวดนั้นเขาจะไปบรรจุอยู่ที่บางปะกงนั่นเองค่ะ โดยเขาจะนำวัตถุดิบที่เป็นน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มเนี่ยนะคะขนส่งไปทางเรือแล้วก็ไปบรรจุที่นั่น ถ้าใครสงสัยนะคะว่าทำไมไม่เห็น น้ำมันพืชยี่ห้อรินทิพย์นะคะอยู่ที่ตามโมเดิร์นเทรดเพราะว่าบริษัทได้บอกว่าเขาเนี่ยเน้นขายพื้นที่ครัวแล้วก็พ่อค้าคนกลางมากกว่า ก็เลยทำให้เขานะคะไม่สามารถเห็นน้ำมันนี้นะคะในโมเดิร์นเทรดตามที่ต่างๆนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้ PCE ยังให้บริการด้านคลังสินค้าและท่าเทียบเรือ รวมทั้งยังมีธุรกิจให้บริการขนส่งทางเรือและทางบก ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่รองรับการเติบโตของบริษัทอย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะสำหรับแผนการเข้าระดมทุนในตลาดหุ้น ล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือว่ากลต.ได้อนุมัติแบบคำขอในการเสนอขายหุ้น IPO ของ PCE เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยบริษัทนั้นเตรียมเสนอขายหุ้นจำนวน 750 ล้านหุ้น มูลค่าที่ตราไว้ 1 บาทต่อหุ้น ซึ่งภายหลังจากการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้ว บริษัทจะมีทุนจดทะเบียนชำระแล้วอยู่ที่ 2,750 ล้านบาท และจะนำหุ้นสามัญทั้งหมดเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าเซ็ตในหมวดธุรกิจเกษตรและอุตสาหกรรมอาหาร AGRO ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ในการเข้าระดมทุนในครั้งนี้นะคะ บริษัทก็จะเน้นลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลหรือว่า B100 เช่น โรงสกัดน้ำมันปาล์มรวมถึงการลงทุนในเครื่องจักรและอุปกรณ์ เพื่อการปรับปรุงและประสิทธิภาพการผลิต รวมถึงการควบคุมต้นทุน อีกทั้งนะคะยังเป็นการต่อยอดหรือว่าสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ผลิตภัณฑ์ของบริษัท ส่วนที่เหลือนะคะก็จะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการของบริษัท New Biodiesel จำกัด และบริษัทปาโก้เทรดดิ้งจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ประกอบธุรกิจหลักของกลุ่ม PCE นั่นเองค่ะ